ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะนี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะ จากสัตหีบนะฮะ อ่าลูกค้าเบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการคันเร่ง ค้างนะฮะคันเร่งค้างมีไฟรูปอ่ากรองดักน้ำโชว์นะฮะลูกค้าเปลี่ยนกรองแล้วลูกหน้าลูกหลังก็ไม่หายนะครับ นี่ อ่ารถจะเร่ง เร่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะประมาณนี้ พอเราเหยียบเบรกนะเหยียบเบรกปุ๊บ คันเร่งร่วงนะ ปล่อยเบรก แล้วมันก็จะเร่งขึ้นมาอีกนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับเคสนี้เป็นอะไรอันนี้มีอาการเครื่องสั่นๆสะดุดสะดุดด้วยนะ เร่งหน่วงๆ โอเคเดี๋ยวมาว่ากันนะฮะว่าเป็นอะไรนะสำหรับเคสนี้นะเบื้องต้นมาเช็คโค้ดดูนะ อ่าขึ้นเกี่ยวกับระบบน้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับ ระบบน้ำมัน อ่าแล้วก็มีน้ำในระบบนะ โอเค คันนี้นะเคยไปยกกระบะออกนะแล้วก็ยิงทราย ชุดสายไฟมันมีปัญหานะครับกาวไม่พอไม่รู้มันช็อตอยู่ตรงไหนชุดสายไฟนะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดสายไฟนะเส้นท้าย อ่าเส้นนี้นะอันนั้นถอดออกมาแล้วของลูกค้า โอเค อ่าหลังจากการเราทำการเปลี่ยนชุดสายไฟแล้วนะเส้นไปท้ายขึ้นข้างท้ายนะเส้นท้าย อ่ามาติดเครื่องดูกันนะ อ่าไฟที่โชว์ไม่มีแล้วนะไฟที่โชว์ โอเค เดี๋ยวมาเช็คโค้ดดูตรวจเช็คโค้ดนะโค้ดไม่มีนะครับในกล่องนะ อ่า โค้ดไม่มีแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดู ทดสอบวิ่ง test นะ หลังจากแก้ไขเปลี่ยนชุดสายไฟนะครับ อัตราการเร่งมาดีนะครับไฟไม่มีโชว์ วิ่งดีเลย สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอ่าเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการไฟกรองดักน้ำโชว์นะแล้วก็ไฟ check engine เด้งนะสีแดงนะ อ่า แล้วก็เหยียบเบรกนะก็คือเวลาเหยียบเบรกคันเร่งถึงลงนะมิฉะนั้นก็คันเร่งจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะ เบื้องต้นลูกค้าเอาไปถอดกระบะออกนะแล้วก็ยิงทรายใหม่ อ่ายิงทรายใหม่นะครับ คือไล่ระบบสายไฟสายไฟมีปัญหานะเส้นท่อนท่อนท้ายนะจากหัวเก๋งลงไป หาช่วงท้ายพวกไฟเบรกไฟอะไรนะข้างหลังนะ อ่ามีปัญหาอยู่นะอันนี้ก็เปลี่ยนชุดสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะ จบสวยๆนะครับเตรียมตัวส่งกลับบ้านได้เลยนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ